วัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับเกม Minecraft ของปลอม เพราะว่าของแท้มันเข้าแมปช้าเกินไป ก็เลยมาเล่นของปลอมเลย มันก็สนุกเหมือนกันนั่นแหละ เอาไว้สร้างอะไรนะ อันนี้ก็จะมารีวิวหมู่บ้านในชีวิตจริง แต่ว่าสร้างในเกมเล่นๆ เออ นี่เป็นหมู่บ้านในชีวิตจริงเลยนะ ไม่ได้จินตนาการเอาไม่ได้อะไรเลย เป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่เลยนะ คือหมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะ เออ ไม่อยากจะพูดถึงแบบ เลขที่ อันนั้นก็เลขที่บ้านอะไม่เอานะ โอเค ทางเข้าสมมติกลับมาจากโรงเรียนปุ๊บใช่ไหม คือยังไม่ได้สร้างไปถึงโรงเรียนหรอก โรงเรียนไกลตั้งสองโลนึง ก็คือสมมติแบบกลับมาจากโรงเรียนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรีวิวบ้านของเราก่อนดีกว่าเดี๋ยววิ่งกลับมาจากโรงเรียนปุ๊บใช่ไหม เดี๋ยวทางเข้าบ้าน อันนี้คือทางเข้าบ้านของผมนั่นเองครับ ส่วนรูนี่ก็คือ ไม่ได้ทุบทิ้งนะ ก็คือระบายน้ำ โอเค ปุ๊บเข้ามา เจอกับถังขยะ อันที่ถังขยะนะ เออ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหมา หมาในชีวิตจริงเลย ก็คือไอหมีกับปุ๊บปั๊บ เอ้แต่ว่ามันไม่ใช่หมาเราหรอก ก็หมาเขาแหละ แต่มันมาบ้าน ก็เลยผูกมันไว้อย่างนี้แหละ อ่ะ ปลดปล่อยเอา โอเค มา อันนี้ก็จะเป็นต้นส้มโอ แล้วก็ต้นอะไรต่างๆนะ ที่ปลูกไว้ แล้วก็อันนี้ก็ต้น ต้นอะไรวะ ต้นส้มโอแหละ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ส้มโอ ไม่จำไม่ได้โอเค นี่ก็คือบ้านของผมนั่นเอง บ้านในชีวิตจริงเลยนะ มา เรามาเริ่มเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ นี่ก็คือเตาแก๊ส ใช่ เตาแก๊ส แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แถวบ้านนี้ก็เรียกแคร่นะครับ ตะแคร่ก็เป็นเหมือนแบบ เอาไว้วางของเอาไว้นั่งอะไรเงี้ยแหละ เอา เอาโต๊ะแดกข้าวกูไปแล้ว โอเค อันนี้ก็คือที่วางไอ้นี่นะ สมมุติแบบกลับมาจากโรงเรียนใช่ไหม ถอดเสื้อ มันจะมีตะกร้าอยู่ตรงนี้เว้ย เนี่ยบล็อกนี้ ก็คือถอดเสื้อปุ๊บ เอาวางไว้อย่างนี้นะ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อนี่ตู้เย็น ทีวี แล้วก็โต๊ะอะไรต่างๆเนี่ย นี่คือของจริงเลย อันนี้ไม่ไม่ได้แบบอะไรเลยนะ ที่จริงอ่ะ มันจะเป็นการกางมุ้งนอนเว้ย อันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของจริงอ่ะ อันนี้เป็นเตียง <laughs> แต่ว่าเกม Minecraft มันไม่มีมุ้งไง ที่จริงตรงนี้จะเป็นราวตากเสื้อนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตากหรอก เอาเก็บเลยอะ แล้วก็เราก็เปลี่ยนเสื้อ ก็เปลี่ยนตรงนี้เลย โอเค มาดูอีกห้องหนึ่งอันนี้ก็คือห้องนอนของผมเองนะครับ นี่ห้องนอน ก็อันนี้ที่จริงอ่ะเป็นการกางมุ้งเหมือนเดิมแหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะเอาไว้วางของ โอเค ไปดูอย่างอื่น ส่วนทางนี้ก็คือยุ้งข้าวนะครับ ยุ้งเอาไว้เวลาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาวางไว้นี่นะ ข้าวอ่ะ แล้วอันนี้ก็คือห้องน้ำโอเค ถังน้ำสามอันเหมือนในชีวิตจริงเลย แล้วก็ตรงนี้ที่จริงอันนี้จะเป็นอ่างเว้ย แต่ว่ามันไม่มี มันเปลืองพื้นที่ไง โอเคเดี๋ยวเรามาดูดูหลังบ้านเราดีกว่า มันก็จะเป็นฟืนนะครับ เอาไว้ใช้แบบเตาอะไรอย่างงี้นะ เอาหมาลงไปอะไรนะ อันนี้คือคือทางเก็บน้ำ เอ้ยไม่ใช่เก็บน้ำ ระบายน้ำนะครับ ฝนมันจะท่วมหลังบ้านไง อันนี้ก็คือเก้าอี้ไว้นั่งนะ จริงอะหลังคามันก็ ดีกว่านี้อยู่นะในชีวิตจริง เราไปดูบ้านอันอื่น อันนี้ก็คือการปูไม่ใช่ปูเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะ มันอะไรอะเอาปูนแบบเป็นทางไปอะเออนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นในชีวิตจริงก็เป็นหินแดงนะ เพราะเวลารถเข้ารถออกมันจะได้ไม่มีแบบรอยนี่ไง เออ แต่ ไอ้รั้วนี้ไอ้บ้าน ละแวกเนี้ยน่ะ มัน มันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก แต่ว่ามันทำใหญ่แล้วไง แนะนำให้รู้ว่าเป็นบ้านย่านะ อันนู้นก็คือบ้าน ของน้า อันนี้ก็เป็นประตูหน้าบ้าน แต่เขาไม่นิยมเข้าหน้าบ้านนะ ไม่รู้เป็นไร เออ โอเคเรามาไปด้านข้างบ้านดีกว่า นี่จะเป็นแบบ ใส่ขวดน้ำอะไรเงี้ย เอาไว้กินน้ำแบบมัน คือมันแถวบ้านผมจะเป็นการบริการขนส่งน้ำก็คือแบบเป็นถังน้ำอะไรเงี้ย เออ ถังละสิบบาทนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของย่าผม เอ้ยย่าผมไม่มีดาบเพชรนะ อันนี้ก็เป็นแบบโซนเก็บอุปกรณ์พวก เขาก็เป็นแบบ คนที่ชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างงี้นะ เขาก็จะเก็บพวกอุปกรณ์อะไรไว้อย่างงี้ เขาชอบงานช่างอะ เออ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้จะเป็นแบบห้องเอาไว้ เอาไว้ทำธุระอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะ เออ โอเค เรามาดูตรงนี้ก็จะเป็นแบบเตาแก๊สแล้วก็เตาฟืนนะ เออ แล้วหลังบ้านนี่ก็คือแบบ ก็ธรรมดาแหละ ไม่มีอะไร ในชีวิตจริงก็ธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นถังเก็บน้ำฝนหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจไม่ได้ไปหลังบ้านเขาบ่อยแล้ว ส่วนทางนี้เนี่ยก็ เป็นเอาไว้เก็บ เขาจะเอาไว้เก็บ ไอ้ที่จริงอะตรงนี้จะเป็นตู้เว้ย ตู้เก็บพวกเครื่องมืออะไรต่างๆ เอาไว้ทำอะไรของเขาแหละ เอาไว้ใส่บาตรอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็จะเป็น ตู้อาหารนะ ถ้าจำไม่ผิดตู้เก็บอาหาร อันนี้ก็จะเป็นตู้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตู้เย็น อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่แผงไข่ของเขานะ เก็บไข่อะไรวางไข่อะไรเงี้ย เขาจะซื้อมาเป็นแผงเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่จริงอ่ะ จะเป็นตู้เว้ย แล้วก็เก็บพวกอะไรต่างๆนะ เป็นลังอะไร เก็บกล่องอะไรไว้นะ เออ จะเป็นแบบตู้เลย มามาดู ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ทางลัดเข้าบ้านย่าอีกทางนึง แล้วเขาก็จะมีทีวีตั้งไว้อย่างนี้เลย นั่งดูแบบดูข่าว เขาชอบอ่านข่าว เอ้ยอ่านข่าวแล้ว โอเค ส่วนทางนี้ก็จะเป็นแบบ ตู้นะ ตู้ใหญ่ๆเลย เขาก็จะเอาไว้เก็บอะไร เก็บที่นอน เก็บหมอนอะไรของเขาแหละ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเลยนะ บ้านหลังนี้ อืม ก็เขาจะเอาไว้นอน เขาเอาไว้ทำอะไรของเขาน่ะแหละ เขาปกติเขาชอบไปนานะ ไปนาไปไร่ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำ อันนี้ที่จริงอ่ะ ไอกระถางหน้าบ้านเนี่ยจะมีเยอะกว่านี้อีกเนาะ แบบมันจะเป็นถังกระถางใหญ่ๆเลยอ่ะ คือเขาชอบปลูกผักนะ ก็บอกกันแล้ว อันนี้ก็จะเป็น โต๊ะเอาไว้นั่งนะ เอออันนี้มามาดูรีวิวบ้านหลังนี้กันดีกว่า นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าใต้ถุนบ้าน นี่ก็จะเป็นเปลนอนไว้ เอาไว้นอนนะนะ แต่นั่งนอนอะไรอย่างนี้เลย ส่วนไอ้สีดำๆนี่ก็คือเขาเรียกว่าแบบเขาจะเอาผ้ามาปิดเว้ย เพราะว่าอะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นตะแคร่เอาไว้นอน นี่ก็จะเป็น ที่เก็บของเก็บบันไดยาวๆอะไรอย่างนี้นะ บันไดไว้ปีนหลังคาอะไรอย่างงี้ เออ บ้านหลังนี้ก็คือไม่ไม่ได้เข้าเลยแหละ เป็นปีละ แต่เขาก็อยู่กันนะนะ ก็ไม่ได้ไปรบกวนเลยหรอก นี่ก็จะเป็นแบบ ก็ไม่รู้ไง ด้านบนจะมีอะไรบ้างเราก็ไม่รู้เนาะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนของเขาแหละ ไม่รู้มีเตียงอะไรหรือเปล่า โอเคเราลงไปด้านล่างเลยดีกว่า นี่ละแวกบ้านของเรานี่ก็น่าจะเสร็จแล้วนะ รีวิวเสร็จแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นบ้านของเขานะเนี่ยอันนี้ก็เป็นบ้านของของคนข้างบ้านครับ นะอันนี้ก็จะเป็นผมเคยเข้าไปอยู่ครั้งหนึ่งเอ้ย ก็หลายครั้งที่จริงตรงนี้จะเป็น แค่เอาไว้นั่งเป็นเตียงอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ เอาไว้อาบน้ำอันนี้เอาไว้ไอ้เข้าห้องน้ำอะไร ส่วนห้องนี้ ห้องคอมครับ <laughs> คอมอะไรวะเนี่ย ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นห้องห้องเอาไว้นอนอะไรสักอย่างห้องคนอ๋อห้องคนปะวะแต่อันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลยนะบ้านหลังนี้ก็เอาเป็นว่าไม่รีวิวแล้วกัน บ้านหลังนี้ก็ไม่ได้แต่งมาดูมาดูรอบบ้านกันดีกว่า นี่ครับ เผื่อใครอยากเห็นสภาพแวดล้อม นี่ก็อันนี้ก็จะเป็นป่าจริงๆเลยนะ เป็นรั้วบ้านของเขาแหละเขาก็ปลูกอะไรไว้ของเขานะ โอเคอันนี้ก็คือบ่อเลี้ยงกุ้ง ล็อบสเตอร์ นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงรู้ก็คือตอนตอนประมาณป ห้าหรือเปล่า ปัจจุบันเอ้ยไม่ใช่ปัจจุบันดิตอนป สี่ ป ห้าผมเตะบอลปุ๊บใช่ไหม แล้วมันกระเด้งปุ๊บมาตรงนี้แล้วมันก็กระเด้งเข้าไปในบ้านเขาผมก็เลยได้เข้าไปในบ้านเขาแล้วก็จะรู้ว่า เขาเลี้ยงกุ้ง ล็อบสเตอร์ นะครับ โอเคเรามาดูแถวอื่นดีกว่านี่เป็นโรงจอดรถนี่ก็โรงจอดรถแต่ว่าไม่ได้สร้างรถ โอ้แต่โรงใหญ่นะเนี่ย นี่ก็คือต้นลำไยสองต้นนะ จริงๆอ่ะมันอีกต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณแถวนี้แหละแต่ว่าตรงนี้มันพื้นที่เหลือเยอะก็เลยปลูกตรงนี้แม่งเลย คือตอนนี้ลำไยแบบ มีค่อนข้างที่จะเยอะนะส่วนตรงนี้ก็คือเปนะมันมันเป็นเปหรือเปล่ามันจะเป็นไม้ไผ่ที่เขาเอาไว้ผูกแล้วก็นอนอ่ะ เออก็นอนสบายดีเคยมายึดครองที่นี่อยู่ อันนี้ก็เป็นเสาที่เขาปักไว้เพื่ออะไรไม่รู้นะ นี่ก็จะเป็นแบบมันจะเป็นเหมือนป้ายหมู่บ้านอะไรอย่างงี้นะป้ายแบบไปทางโน้นก็คือทางไปอะไรสักอย่างอะไรอย่างงี้นะ ที่จริงอ่ะมันจะมีแบบประตูหมู่บ้านใหญ่ๆตรงนี้เลยเว้ย ก็ไม่ใช่ตรงนี้ตรงตรงเนี้ย แต่ตรงนี้เรามันก็จะเป็นสี่แยกตรงมันจะเป็นแบบประตูใหญ่ๆประตูหมู่บ้านอะไรอย่างงี้นะอันนี้ก็จะเป็นบ้านเขานะไม่มีอะไรมาก นี่ก็จะเป็นบ้านเขาอันนี้คืออะไรรู้ไหมอันนี้คือที่เลี้ยงตั๊กแตนเว้ย คือคนเขาก็เลี้ยงตั๊กแตนนะแต่ช่วงนี้เขาไม่ได้เลี้ยงละมันก็จะเป็น ที่นั่งของเขานะ นี่คือบ้านเขาแหละ ก็ไม่ไม่ได้ตกแต่งเพราะว่าไม่เคยเข้าไปในบ้านเขาหรือยังไงเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโอ่งใหญ่ๆเลยที่เขาจะเอามาใส่น้ำใส่อะไรไว้อะ อืม ส่วนอันนี้ใช่ไหมออกมาปุ๊บ ก็เจอกับ บ้านของ ยายคนหนึ่งนะ ก็เขาก็ ก็ยายแหละ เออ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้รถรถเขาเรียกว่ารถแท็กเหรอรถอีแท็กรถอะไรสักอย่างอ่ะเออเขามาจอดทิ้งไว้ก็ อันนี้เป็นอู่ซ่อมรถเก่านะ นะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นส้มโอเขาก็ปกติเนี่ยเขาจะมาซ่อมตรงนี้เว้ยประมาณสองสามปีก่อน ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแถวไกลๆนู่นละไม่ไม่ไม่ไกลมากหรอกประมาณหนึ่งโลได้อะ เออตรงนั้นก็คนมันผ่านมากกว่าไง ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเสา Wi-Fi ฟรีนะครับ ปกติ ตอนแต่ก่อนเนี่ยผมจะมานั่งของบ้านเขาเลย ก็ไม่ใช่ไม่เชิงว่าไอ้นี่หรอก มันก็เป็น เสา Wi-Fi ฟรีนะเขาก็มาติดตั้งหน้าบ้านของเขาเลย เออ Wi-Fi ประชารัฐอ่ะ อันนี้ก็เป็นวัว เอ้ยไม่เกี่ยวเว้ย นี่ก็เป็นหมาชื่อว่าไข่มุก อันนี้หมาในชีวิตจริงเลย ตอนนี้ก็ยังอยู่ แต่เขาไม่ได้ เขาไม่ได้อะไรอ่ะ เขาไม่ได้ผูกมันไว้อย่างนี้แล้วนะ นี่ก็จะเป็นบ้านของเขาแหละ ในบ้านบ้านกระจกเลยนะ ห้องกระจกเลยถือว่าสวยใช้ได้ แต่ทางนี้ก็คือหลังบ้านผมเลย นี่หลังบ้าน ก็นี่ก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำเออ ห้องน้ำโอเคบ้านก็น่าจะมีแค่นี้แล้วนะ ก็คือตอนนี้ทำเสร็จไปมาประมาณเป็นหมู่บ้านหนึ่งนะ น่าจะเสร็จไปประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เออ อันนี้ ผมขอใบ้ไว้แล้วกันว่าหมู่ อันนี้ที่ อันนี้คือหมู่สองนะ เออ อันนี้ก็เป็นบ้านของเขานะ บ้านหลังนี้ถือว่าใหญ่ใช้ได้ แต่ว่าผมสร้างประมาณนี้อยู่ แค่นี้เดี๋ยวจะให้ดูมุมด้านบนนะ นี่ถือว่าใหญ่นะ ผมสร้างคนเดียวเลยนะนี่เนี่ย สร้างคนเดียวแบบ สร้าง เออ โอเค เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ